สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแก้มาบอกว่า ปั๊มน้ำรถไถพังนะครับ แล้วก็ไปซื้ออะไหล่มา เปลี่ยนเองนะครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า ตรงนี้ตั้งอะไหล่รถแล้วก็กล่องกิน รวมแล้วก็ หกพันแปดร้อยสี่สิบบาทนะครับ ทีนี้ลูกค้ารถไถก็ต้องรับรู้ด้วยนะครับว่าอะไหล่มันแปลงอย่างไร นี่ครับเฉพาะชิ้นนี้ ชิ้นนี้คือใบพัดลมนะครับ ท่านอาจจะคิดว่าไม่มาก ใบพัดลมนะครับ หนึ่งหน่วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวนี้หนึ่งพันแปด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ต่อไปก็คือปลาเข็น ปลาเข็นปั๊มน้ำนะครับ อะไรเบิกศูนย์นะครับ นี่คือปลาเข็น ปลาเข็นตัวนี้มีมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับ ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทสำหรับปลาเข็น ตัวที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ ตัวนี้นะครับ เรียกว่า ชุดปั๊มน้ำครับ ทุกท่าน อยากทราบราคาใช่ไหม ว่าชิ้นขนาดเนี้ย อันดูข้อมือผม นะครับ กับขนาดข้อมือ ถ้าเราจะเปรียบเทียบกับกระป๋องกาแฟ เป็นข้อต่อตัวนี้ดีกว่านะนี่คือข้อต่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้ว ตั้งเคียงกันนะครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าตัวนี้ตัวเดียวราคาเท่าไหร่ สี่พันเจ็ดร้อย บาทครับท่าน นี่ครับ สี่พันเจ็ดร้อย บาท หนึ่งหน่วย สี่พันเจ็ดร้อย บาทนั่นคือปั๊มน้ำชุดปั๊มน้ำนะครับ รวมเสร็จสิ้นวันนี้ที่ผมที่ผมจ่ายไปก็ หกพันแปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ นี่ก็ อยากกินอยู่หลายวันแล้วครับ ใช้ได้อยู่ซื้อได้ เดี๋ยวผมก็แปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าซื้อจากที่ไหน ซื้อจากคุณสมคิดซกซื่อนะครับ สี่แยกต้นสมอ สามกล่องหนึ่งร้อยบาทครับขายให้ซะเลย แล้วก็นี่ก็ หอยแมงภู่ครับดูตัวตัว หอยแมงภู่นี้ผมซื้อมาสองร้อยบาทนะครับกิโลละหกสิบบาท เอามาปิ้งย่างก็ได้ลวกก็ได้ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็น น้ำยาหม้อน้ำ น้ำยาเช็ดกระจก สายน้ำมันอาหารนก หกพัน แปดร้อยสี่สิบบาทนี้ก็ ลืมค่าน้ำมันอีกสามร้อยนะครับเป็นหกพัน หกพัน สามร้อยก็ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ สรุปแล้ว เจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าใช้จ่ายวันนี้ ที่ลูกค้าบางท่านบอกว่าไตแปลง สองร้อยพอพอรกๆสองร้อยห้าสิบแปลง ดูสิครับตัวนี้ครับ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับไม่ใช่สี่สิบเจ็ดบาท นี่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็วันนี้ก็ไปเบิกมาจาก ศูนย์คูโบต้าตรังนะครับ มีคนเคยตักตวงว่าผมซื้อรถคันนี้รถปีสองพันสิบสอง แต่ว่ามาผมมาจดทะเบียนสองพันสิบสี่นะครับตอนนั้นผมซื้อสองพันสิบสี่แต่รถเป็นปีสองพันสิบสอง อยู่กับผมแปดปีก็เพิ่งเสียอย่างนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากให้ลูกค้าทุกท่านเข้าใจเรื่องราคาเลยนะครับ ว่ามันไม่ได้ถูกอย่างที่คิด ใครหลงเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ และได้รู้ปัญหาของ ชาวรถไถเรานะครับ สวัสดีครับ